อยู่กับพี่ต้อมเกษตรอินทรีย์วิถีพึ่งตนเองครับผม นี่มีฝรั่งทั้งสองสายพันธุ์เลยที่กำลังยอดนิยมนะฝรั่งไส้แดงไต้หวันนะทั้งหงเปาสืออันนี้คือหงเปาสือนะนี่นะ แล้วก็เฟิ่นหงมี่ เดี๋ยวพาให้ดูไส้ในแล้วก็จะอธิบายให้ฟังว่ามันมีความแตกต่างอะไรยังไงเนาะต้อมพยายามทำคลิประหว่างเฟิ่นหงมี่กับหงเปาสือเนี่ยหลายครั้งมากนะต้อมก็จะอธิบายว่าจุดเด่นจุดด้อยของสองสายพันธุ์เนี่ยมันมีอะไรยังไงกันบ้างอะเนาะสำหรับหงเปาสือและเฟิ่นหงมี่เนาะเดี๋ยวตามรับชมกันเนาะพาให้ดู close up ใกล้ๆเลยจะได้เห็นเนื้อในแล้วก็เดี๋ยวต้อมเล่ารสชาติให้ฟังเนาะว่าเป็นยังไงโอเคครับก่อนอื่นเลยก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่องพี่ต้อมเกษตรอินทรีย์วิถีพึ่งตนเองด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเนาะจะได้ไม่พลาดรับชมคลิปใหม่ๆก่อนใครมาเดี๋ยวเรามาเริ่มที่ เฟิ่นหงมี่ดีกว่าหงเปาสือเนี่ยต้อมรีวิวบ่อยมากเนาะดูเฟิ่นหงมี่ก่อนนะอันนี้ต้อมผ่าไปแล้วเนาะเดี๋ยวผ่าครึ่งเลยนะ อ่านี่มีมีลูกผ่าครึ่งอยู่เฟิ่นหงมี่เป็นฝรั่งที่ทำผลง่ายมากแล้วก็ผลสวยอะลูกดกลูกดกมากเลยแล้วเนี่ยดูลักษณะผลนะ ดูไซส์ผลเขานะเขาจะแบบ เห็นไหมผลเขาจะทำแบบเขาเรียกอะไรทำให้ได้คุณภาพง่ายกว่าหงเป่าสืออะดูดิ เห็นไหม นี่ลูกนะเฟิ่นหงมี่ ทำผิวง่ายทำผลง่ายสีแดงจัด นี่ที่ต้องผ่าให้ดูนะ อันเนี้ยนะอ่าเดี๋ยวดูเดี๋ยวดูเม็ดในผ่าครึ่งเลยนะอันนี้ต้องผ่ากินไปแล้ว อ่าให้ ให้ดูครึ่งหนึ่งเลยอะจะได้เห็นว่าอ่าเมล็ดเยอะน้อยอะไรยังไงสำหรับเฟิ่นหงมี่เนาะว้ายไปแล้ว <laughs> เนี่ยนะเฟิ่นหงมี่ อันนี้เฟิ่นนะ นะครับมันจะมีเมล็ดเกาะกลุ่มอยู่ตรงกลางหน่อยหนึ่ง ความแดงเนี่ยคือเนื้อสีที่เป็นสีแดงเนี่ยเกือบชิดขอบเลยอ่าเดี๋ยวเรามาดูหงเปาสือกันบ้าง หงเปาสือนะผ่าครึ่งนะ
อ๋อผ่าครึ่งก็ต้องมีเหลือเป็นชิ้นนี่
ใช่ อ่ะเดี๋ยวล่วง
<laughs>
พี่ม่อนชิมเฟิ่นด้วย ต้องอธิบายบ่อยแล้ว
เดี๋ยวนะ
เดี๋ยวพี่ๆหลายท่านก็แบบต้องแม่งพูดคนเดียวเดี๋ยวให้ม่อนพูดหลังกล้องก็ได้ เนี่ยนะอันนี้หงอันนี้เฟิ่นดูลักษณะผลนะ อ่าให้ดู ลักษณะผลเต็มๆของสองสายพันธุ์เนี้ยคือหงเปาสือเนี่ยยังมีความแบบ กลมบ้าง แบนบ้างทำผลยากนิดนึงแล้วก็ ดูด้านนอกอะภายนอกเห็นไหม คือลักษณะผิวอะแตกต่างกันชัดเจนอันนี้เหมือนจะหยาบนะแต่พอผ่าเนื้อในไป เฟิ่นหงมี่นะดูเหมือนจะหยาบด้านนอกนะแต่พอผ่าไป ละเอียดเฉยเลยแต่ถ้าหงเปาสือนะด้านนอกดูละเอียดเรียบเนียน แต่พอผ่าดูเนื้อในนะ ข้างในกลับดูหยาบหยาบ อันนี้ความหยาบของผิวทั้งสองทั้งสองสายพันธุ์เนี่ยเฟิ่นหงมี่เนี่ยข้างในเรียบเนียนเพราะว่าเป็นฝรั่งที่ อ๋อเขาเรียกว่าแน่นกรอบแน่นส่วนหงเปาสือเนี่ยกรอบฟู อ่ะพี่ม่อนชิมอยู่ข้างหลังอันไหนอร่อยกัน
อ๋อ
ตรงๆหงหงยังไงก็อร่อยกว่าใช่ไหม
ต้องหงอ่ะ มันมีความหอมหวาน
แล้วถ้าเฟิร์นนะอ่ะชิมเฟิร์น
เพราะผลเมื่อกี้ก็ได้ลองชิมไปมั่งแล้ว
อ่ะเอาใหม่ นี่มึงชิมคาปากอยู่เฟิร์นนะ เฟิร์นอ่ะมันกินเหมือน เนี่ยต้องต้องชิมไปกินไปรสชาติบอกยากหน่อย
จริงๆก็หวานนะแต่มีความรู้สึกว่ามันเบากว่า
หวานเบากว่า
อืม
ไม่ได้หวานฉ่ำเท่า
ไม่ได้ไม่ได้กินอ่ะ ความหอมหวานอ่ะหอมมันเนี่ยหอมหวานกว่า
เฟิร์นอ่ะมัน ใครใครบอกว่าเฟิร์นแข็งก็ไม่แข็งนะนิ่ม
ไม่แข็งเนื้อละเอียดอืม
ฟูเหมือนกันเนื้อละเอียด นะ
หวานนิ่มกับหวานกรอบ
อืม
ถามว่าหวานมันมันก็หวานไม่ใช่ไม่หวานมันหวานคนละอย่าง
อืม ทีละคำเลย
เดี๋ยวไม่รู้ลูกไหนเป็นหงลูกไหนเป็นเปิ้ลของมี่อ่ะ
อันนี้หงอันนี้หง
แต่ก็จะแบบ เพื่อนมันจะมีเหมือนจะมีกลิ่นมีรสเป็นเอกลักษณ์ปลายลิ้นนิดๆนะ
แต่ถ้าใส่ตู้เย็นนะกรอบเหมือนกัน
อืม
แต่นั้นหงใส่ตู้เย็น
ที่ที่เข้าใจผิดว่าเฟิ่นเปรี้ยวอ่ะเปรี้ยวไหม
อืมเปรี้ยวนะ
แต่หงกัดอ่าหงอ่ะ ตัดไม่สุก ตัดแบบกรอบๆมีความเปรี้ยวแทรกมากกว่าด้วย
อืม
แต่มันเป็นความเปรี้ยวแทรกที่ไม่ได้เปรี้ยวแบบ เขาเรียกว่าไงอ่ะมันมันไม่ได้เปรี้ยวกินไม่ได้อ่ะมันคือเปรี้ยวหวานกลมกล่อมกำลังดี
เปรี้ยวหวานเปรี้ยวหวาน
บอกใครอยากชิมมาเลยตอนนี้
อ่าใครอยากชิมมาเลยตอนนี้
ตอนนี้นะ
<laughs> ต้องตอนนี้ด้วยนะ แล้วนี่ไม่ได้ไลฟ์สดนะ <laughs> ถ้าให้ตัดสินนะคนส่วนใหญ่จะเลือกหงเปาสือแต่ต้องคิดว่านะหงเปาสือเป็นฝรั่งพันธุ์หนัก ทำผลออกตลาดเนี่ยไม่ไม่ไม่ค่อยมีความสม่ำเสมอแต่ด้วยรสชาติที่กินขาดเลย ถ้าใครได้กินนะ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ฟันธงว่าหงเปาสืออร่อยแต่ ใครกำลังมองหาฝรั่งไส้แดงจากไต้หวันทำเชิงพาณิชย์ต้องแนะนำให้เปิดรับเฟิร์นหน่อยเนาะเฟิร์นเป็น เฟิร์นหงมี่เนาะชอบเรียกเฟิร์นเฟิร์นเฟิร์นพี่ๆที่ไม่ไม่ค่อยรู้จักก็จะ ก็จะไม่ค่อยคุ้นชื่อเนาะเฟิร์นหงมี่เป็นฝรั่งที่ทำผลออกง่าย การทำผลฝรั่งออกสู่ตลาดเนี่ย ใจความสำคัญไม่ได้อยู่ที่ความอร่อยอย่างเดียวนะการทำฝรั่งเชิงพาณิชย์คือหลักสำคัญคือต้องมีของป้อนสู่ตลาดด้วยความสม่ำเสมอเนาะแล้วก็รสชาติเนี่ย ถามว่ามันกินกันขาดมากไหมต้องว่าด้วยความที่เป็นฝรั่งไส้แดงอะความเป็นเอกลักษณ์ของเฟิร์นหงมี่เขาก็มีในตัวเขาบางบางท่านอาจจะชอบฝรั่งแข็งบางท่านอาจชอบฝรั่งกรอบบางบางท่านชอบชอบฝรั่งนิ่มแบบต้อมเนี่ยต้อมชอบกินฝรั่งนิ่มๆเพราะฟันไม่ค่อยมีเรื่องรส เรื่องรสชาติเนาะก็ให้พี่ๆเป็นคนตัดสินใจกันเองอีกทีแล้วกันเนาะก็อยากแนะนำว่าใครสนใจอยากปลูกอะไรอย่างเงี้ยเนาะก็ไปหาชิมกันก่อน เดี๋ยวจะหาว่าต้อมป้ายยาเฟิร์นดีกว่าอย่างงู้นหงอร่อยกว่าอย่างเงี้ยเนาะแต่ต้อมคิดว่าทั้งสองสายพันธุ์เนี้ยมีความโดดเด่นแตกต่างกันแล้วแต่คนชอบเนาะใครมือถึงถึงหน่อยทำหงได้เลย วางโปรแกรมให้แต่ละต้นแต่ละล็อกออกไล่ๆเรียกันทำยังไงก็ได้ให้ผลผลิตออกออกสู่ตลาดด้วยความสม่ำเสมอ ก็จะทำให้ลูกค้าติดได้ง่ายมากเพราะว่ารสชาติดี แต่ถ้าเฟิร์นหงมี่รสชาติอาจจะ drop ลงไป หรืออาจจะเหมาะสำหรับท่านที่ชอบฝรั่ง กรอบนิ่มอะไรอย่างเงี้ยก็เฟิร์นหงมี่เนี่ยเป็นทางเลือกแรกเนาะที่ต้องแนะนำว่าควรปลูกเชิงพาณิชย์เพราะว่าทำผลง่ายติดผลง่ายลูกดกเนี่ย ดูต้นพันธุ์เนี่ยอยู่ในกระป๋องเนี่ย เห็นไหม
ช่อเดียว
ช่อเดียวเนี่ยอยู่ในกระป๋องด้วยนะสารอาหารก็ไม่มีเนาะอันนี้เป็นข้อดีเรื่องของการทำตลาดเนาะใครอยากปลูกเชิงพาณิชย์จำนวนมากๆนะต้องแนะนำไปเฟิร์นเลยแต่ถ้าใครอยากปลูกกิน ทั้งสองสายพันธุ์ปลูกร่วมกันได้นะฝรั่งผลไม้ประเภทฝรั่งมะม่วงอะไรก็แล้วแต่ปลูกใกล้กันจะไม่กลายพันธุ์ในรุ่นเดียวคือเราต้องเก็บเมล็ดตรงนี้ไปเพาะก่อนถึงจะกลายพันธุ์เนาะ หงเปาสือปลูกแล้วปลูกใกล้กันกับเฟิร์นหงมี่ ผลออกมาก็ยังเป็นหง ผลออกมาก็ยังเป็นหงเป่าสือรสชาติก็ยังคงเป็นหงเป่าสือเฟิร์นหงมี่ปลูกใกล้กับพันธุ์อื่นก็ยังบอกมาเป็นเฟิร์นหงมี่เนาะอันนี้ก็พยายามทำคลิปออกมาเพราะว่าหลายๆครั้งที่พี่ๆถามเข้ามาเนาะว่าต้องต้องมีจำหน่ายทั้งสองสายพันธุ์แหละ แต่ก็ต้องก็จะอธิบายตรงๆว่าเอ้ยพี่ปลูกกินใช่ไหมอยากได้รสจัดหรืออะไรแบบไหนแบบอยากได้หวานๆหรือพี่จะทำเชิงพาณิชย์ห้าต้นสิบต้นขายได้นะฝรั่งเนี่ยฝรั่งไม่จำเป็นต้องปลูกเยอะนะออกลูกดกทำลูกง่าย ห้าต้นสิบต้นขายได้แล้วถ้าอยากได้พันธุ์ที่ติดลูกง่ายเรามีเวลาดูแลน้อยหงเปาสือเนี่ยต้องใช้ต้องใช้ฝีมือนิดนึงเพราะว่าเป็นฝรั่งที่ กินปุ๋ยโหดกว่าหลายๆจะเรียกว่ากินปุ๋ยโหดมันก็ต้องให้ปริมาณปุ๋ยที่พอเหมาะที่ต้นเขาต้องการเนาะเขาก็จะให้ผลเหมือนกันแบบที่เห็นเนี่ยเนาะเห็นไหม ก็ใช้ได้เหมือนกันโอเคครับวันนี้ก็ประมาณนี้เนาะมาแนะนำทั้งสองสายพันธุ์นะว่ามีดีมีข้อดีข้อเด่นอะไรยังไงแตกต่างกันยังไงเนาะเพื่อประกอบการตัดสินใจในการเลือกซื้อไปปลูกกันเนาะทั้งสองสายพันธุ์ต้องมีพันธุ์จำหน่ายเนาะใครสนใจก็เบอร์โทรต้องอีกครั้งเนาะศูนย์ หก สี่ สอง สอง ศูนย์ เก้า ศูนย์ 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 เบอร์นี้ add ไลน์มาก็ได้เดี๋ยวขึ้นนานๆนิดนึง แล้วก็ต้องขอไปเนาะ <laughs> ติดพูดเร็วอีกแล้วพยายามท่องในใจว่าพูดช้าๆหน่อยพูดช้าๆหน่อยเป็นคนพูดอย่างเงี้ยพี่มันก็ control ตัวเองยากเหมือนกันเวลาตื่นเต้นนะทุกครั้งที่ต้อมบอกกล้องต้อมก็ยังตื่นเต้นอยู่ตลอดเวลา เนาะก็ขออภัยด้วยถ้าพูดเร็วเกินไปโอเคครับวันนี้ก็ประมาณนี้ก่อนจากกันไปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่องพี่ต้อมเกษตรอินทรีย์วิถีพึ่งตนเองด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเนาะจะได้ไม่พลาดรับชมคลิปใหม่ๆก่อนใครวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ